ลักษณะดินก็โอ้ หลายคนก็คิดว่าน่าจะปลูกบ่ได้เนาะครับเนาะ
ครับ
อ้ายมาปลูกที่แรกนี่มีผู้มาว่าอยู่ครับเนาะ
โอ้ยก็ว่าคือกันนะครับ มันก็ว่าสิได้กินบ่ปลูกทุเรียนบ้านเฮาเพิ่นว่า
เพิ่นว่ามันสิได้กินบ่เนาะเตี้ย
ครับ
ปลูกเสียเงินถิ่มซื่อๆแล้วเนาะสิว่าเนาะ
มันก็สิว่าเพิ่นขี่กายไปมาก็นั่งปลูกอยู่นี่เพิ่นก็กายไปว่ามันสิได้กินบ่บ้านเฮาปลูกทุเรียนตัวนั้นมันก็ว่า
ครับ อ้ายนี่ก็เป็นสวนแรกๆเนาะครับแถวนี้เนาะ
ครับ
ที่ทดลองเบิ่ง ลองผิดลองถูก
ต้องผิดต้องถือกันนะครับ
ครับ บัดนี้ซุมื้อเพิ่นผ่านไปผ่านมาเพิ่นว่าจังไดครับบัด
โอ้เพิ่นได้กินของเพิ่นอีตัวนี่เพิ่นว่า
<laughs> ซุมื้อเพิ่นว่าได้กินอีหลีของเพิ่นเด้อ
ครับ ลางคนสิกินฮอดเปลือกพุ่นแหล้ว
หลายคนก็บ่เชื่อเนาะครับเนาะว่าสามารถปลูกได้ในพื้นที่ของเรา
มันบ่มีไผปลูกติครับบ้านเฮาก็เลยบ่มีไผว่ามันสิปลูกได้นะครับ
ครับ หลายคนก็คิดว่ามัน เฮ็ดยาก ครับสวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมช่องคนสวนคนไร่ครับ ครับมื้อนี้เบ้าเฉดจะพาพี่น้องมาเบิ่งสวนทุเรียนครับ แปลงนี้เฮ็ดได้งามแฮงเลยครับพี่น้อง ดอกเป็นภูๆอยู่ครับพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดจังไดนี่คือเพิ่นปลูกในเป็นดินขี้ดินดากนะครับพี่น้องดินก้นหนองครับพี่น้องแต่สามารถที่จะปลูกได้งามจังซี่นะครับ เพิ่นเฮ็ดจังไดมีวิธีการดูแลจังไดครับพี่น้องก่อนอื่นก็ไปพบพ้อกับอ้ายเจ้าของสวนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับอ้าย
สวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับ
เสกสรรรักคนครับ
สันรักผมครับ
อยู่บ้านหนองโดนตำบลขะไหลเฮาเนี่ยครับ อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบล
ครับ ก่อนอื่นก่อนสิมาปลูกทุเรียนนี่อ้ายปรับพื้นที่แนวใดหน่อยเนาะ
ก็ มันเป็นพื้นนาครับ
แต่เก่านี่เป็นพื้นนาบ่ครับ
เป็นพื้นนาเฮ็ดนาเป็นพื้นนา
อ้ายก็มาจกคลองขึ้นบ่ครับเนี่ย
ครับเอามา ลองปลูกผลไม้เบิ่งว่าซั่นดอก
ครับผม
เพราะว่านามันก็เฮ็ดมาหลายปีแล้วก็เลยลองเบิ่งเป็นนาโนนเนี่ย
เฮ็ดนานี่ก็บ่ค่อยได้ผลบ่
ก็ บ่ค่อยได้ปานใดเพราะมันเป็นนาโนนคันฝนดีก็ไคแหน่
ครับ ก็ได้ลองมาปรับเปลี่ยนปลูกทุเรียนเบิ่ง
ครับ
ครับ ดินที่เห็นนี่ก็คือเป็นดินก้นหนองบ่ครับอ้ายเนี่ย
ดินก้นหนองดินดากเฮาเนี่ยครับ
ครับ ก่อนสิปลูกนี่เฮาได้ไอ้ ห้องก้นหรือปรับปรุงดินหยังแหน่บ่อ้าย
บ่ก็ขุดปลูกเลย
ขุดปลูกเลย
ขุดปลูกเลยตั้งแต่คันนี้ก็ใส่ปูนขาว
ใส่ปูนขาว ห้องซื่อๆบ่ครับแต่ว่าบ่ได้ใส่พวกไอ้เอานาดินมาถมมันบ่
บ่ครับก็คือขุดปลูกเลยเพิ่นเฮ็ด
เป็นดินพื้นๆเลย
เปื้อนๆเลย
ก็ขุดปลูกเลย
ปลูกเลยบ่ได้อันนั้นขุดขึ้นมาก็ทำปลูกเลยปลูกก็ปลูกนาแล้งครับ
ครับ เป็นทุเรียนพันธุ์หยังหน่อยเนี่ย
ไอ้หมอนทองครับ
เป็นหมอนทองนะครับเนาะ วันนี้การเรียกสายพันธุ์ทุเรียนนี่เฮาเบิ่งจังไดหน่อย เฮา
ก็เบิ่งเบี้ยที่บ่แก่แรงนะครับผมอยู่ราวๆปีหนึ่งสิโค่นต้นใหญ่ๆแหน่จักหน่อย
ปีหนึ่ง ครับ คือแตกทรงพุ่มแหน่จักหน่อยบ่
แม่นผมก็เลือกแต่เป็นยอดกระโดงนะครับบ่เอากิ่งขางมายอดกระโดงจะขึ้นไวกว่ากัน
ครับ ยอดกระโดงเป็นแนวใดหน่อยเนาะ
มันสิเป็นแบบว่าสิมีงาออกคู่ทางนะครับ
อ๋
ถ้ากิ่งข้างมันสิเป็นแผง
อ๋อครับยอดกระโดงก็ขึ้นมาจังซี่
ครับมันจะมีกิ่งออกเบิดทั้งรอบข้างเลยนะครับ
มันสิมีงาออก อ๋อครับผม นี่คือการเลือกสายพันธุ์เนาะครับเนาะ
ครับ
การเลือกต้นบ่แก่บ่อ่อนเกินไปประมาณปีหนึงแม่นบ่ครับ
มาปีหนึ่งครับ
เฮาได้ตัดรากตัดหยังบ่เวลาเฮาลงปลูก
ต้องตัดหากคดออกนำนะครับ
รากคดนี่ก็ต้องตัด
ตัดถ้าบ่ตัดมันก็บ่ใหญ่ง่ายนะมันก็นั่งเหงา
อืม ครับ ตัดออกเพื่อว่าที่สิให้เขาแตกรากใหม่แม่นบ่
ให้แตกหากใหม่นะครับ ให้
อ๋อ
ไอ้หากแก้วมันแตกใหม่
ครับ
ถ้าว่าตัดออกก็สินั่งคดอย่างก็บ่ใหญ่จักเทื่อ
ครับ เริ่มแรกนี่เฮาใส่ปุ๋ยสูตรใดหน่อย
ป๋ยนี่ผมจะใส่เป็น
ช่วุงเฮาปลูกใหม่ๆเนี่ย
อินทรีย์พันธุ์633ครับ
อินทรีย์พันธุ์633ประมาณจักมื้อครับอ้ายเสียเทื่อหนึ่ง
เดือนละ2เทื่อครับ
เดือนละ2ครั้ง บัดนี้เฮาให้น้ำจั่งใดครับ
ให้น้ำ30นาทีมื้อเว้นมื้อ
มื้อเว้นมื้อ บ่ได้ให้ซุมื้อแม่นบ่ครับ
แม่นครับ
อืม
ถ้าช่วงปลูกใหม่นี่เราก็ต้องให้ทุกมื้ออยู่
ครับ
ถ้าติดแล้วก็มื้อเว้นมื้อ
เฮาได้ ช่วงต้นน้อยเฮาได้อั่นขึงสะแลนมุงสะแลนบ่ครับ
ก็มุงนี่ครับก็ปลูกกล้วย
อืม
หาบใบน้ำนะครับ
โอ้แต่กี้สิมีป่ากล้วยนำแม่นบ่ครับเป็นไม้พี่เลี้ยงบ่
แม่น เป็นที่เลี้ยงนำปลูกไว้ซ้ำทุเรียนใหญ่พอได้มีรายได้อีก
ครับ อืม เฮาได้ฉีดฮอร์โมนฉีดหยังบ่น้อย
ฉีดเพื่อนนะครับฉีดยากันเพลี้ยไฟพวก
อืม
แมลงต่างๆนะครับ
ครับก็มีเพลี้ยไฟมาลงคือกันเนาะครับเนาะ
มีคือกันครับ
อืม
เกือบทุกต้นที่มันกินเพราะว่านังเทื่อมันแนมบ่เห็นอยู่เทิง
ก็คือเพิ่นกินเฮาตัดยอดถิ้มเลยแม่นบ่
แม่นเพิ่นกินแล้วยอดมันสิเหลืองตายลงมาเราก็ไปเบิ่งโอ้มันกินตัวนั้นก็ได้ตัดออกแต่มันแตกขึ้นใหม่
อืม โอ้ ครับ เฮาสังเกตว่าถ้ายอดเหลืองเฮามาตรวจสอบเบิ่งโลด แล้วก็ตัดถิ้มเลยแม่นบ่
ครับมันเทื่อรุ่นใหม่เราปลูกนี่เขาสิบ่ให้มันสูงเขาสิตัดยอดทุกต้น
อืม
ขึ้น4เมตร5เมตรนี่เขาสิตัดยอดเลย ให้มันอยู่ให้มันมาใหญ่งามัน
บ่ตายแม่นบ่
บ่ตายบ่ตาย
อืมคัน
ตัดออกเลยบาดมันกิ่งมันสิอวบสิใหญ่
อืมมันสิมาเลี้ยงกิ่งแทนเนาะ
แม่น
ดอกงามแฮงเลยครับพี่น้อง อายุประมาณจักปีแล้วครับไอ้ทุเรียน
6ปีครับ
6ปี
ปลูกปี60
ปลูกปี60ให้ผลผลิตแน่ละบ่อ้ายนะ
ได้5ปีปีกายนะครับ
ปีที่แล้วนะครับเนาะ
ครับ
ครับปีที่แล้วเริ่มให้ผลผลิตแล้วครับพี่น้อง เห็นดอกฟูๆงามจังซี่เฮาเอาไว้เบิดบ่อ้ายนะ
ก็แต่งคือกันครับคันมันเป็นหางแหย่บัดนี้มันเป็นขึ้นลูกเท่าน้อยไก่ไข่ไก่เนี่ยเราก็
เฮา
มาแต่งอีก
ครับแบบใดเนาะครับเพิ่นหางแหย่เนี่ย
หางแหย่บ่ครับ
หางแหย่
ตัวนี้มันขี้บ่ มันสิมีกี่ต้นหนาครับคือจังซี่
อ๋อครับ โอ้จังซี่บ่ครับเพิ่นหางแหย่
อันมากันสลัดหัวออก
อ๋อครับ
มันนั่นบานบานหลายหรอกครับมันสิรุ่นนี้มันจังสิบานพร้อมกันหลายมันสิเริ่มจับ
อ๋อครับ
นี่ก็คือหางแหย่ถ้าที่มันบานนะแต่มันบ่ได้ขึ้นลูก
สมมุติว่า ครับ ดอกใหญ่ๆดอกหลายๆจังซี่เฮาไว้ต้นละจักลูกครับอ้าย
ครับคิดว่าถ้าต้นนี้ได้ก็สิเอาจัก20นะครับ
ประมาณ20ลูกเนาะครับเนาะ
ครับ
ได้ขายหน้าสวนอยู่บ่ครับคือ
ก็ขายเพิ่นก็มาจองก็ติดป้ายผู้ใดสิเอาหน่วยใดก็ติดป้ายไว้เพิ่นนะครับกับเบอร์โทร
โอ้ได้สั่งจองบ่ครับเนี่ย
ครับเพิ่นมาเบิ่งไผสิเอาหน่วยใดจองหน่วยใดก็ติด้ป้ายเพิ่นเอา
โอ ครับ ได้สั่งจองเพิ่นเด้อครับพี่น้องทุเรียน ขายโลเท่าใดอ้ายครับหน้าสวนนี่
ปีก่อนนี่ขาย180ครับ
โลละ180ก็ยังได้สั่งจองเนาะครับเนาะ
ครับ
ขายเราสิขุดคลองขึ้นมาจังซี่ คลองนี้เลิกไว้
ประมาณ50นี่แหละครับ
ประมาณเมตร50เฮาขุดเพื่อว่าสิพ่อ เมียโน่นปลูกเนาะครับเนาะ
ครับขุดพอแล้วเอาดินขึ้นมาตีโค้งหยังมัน
อ๋อเอาดินมาเฮ็ดเป็นคูจังซี่เนาะครับเนาะ อู้ดอกเป็นพุงงามมาแห้งเลยครับพี่น้อง ปลูกมีตายแน่อยู่บ่อ้ายเฮาปลูกที่แรกนี่
บ่ตายครับ
รอดเบิดเลยบ่
รอดอยู่ครับ ปัญหาคือก็มีแต่ควายเข้ามาเฮ็ดจั่งตายนะครับ
ป๊าด ครับผม
ก็จั่งได้สามใหม่
เป็นขี้ดินดากเด้อครับพี่น้องป๊าดอ้ายเราเฮ็ดได้งามแฮงอีหลีเด้อครับพี่น้อง ผู้ที่เขาเจ้าปลูกแล้วตายแล้วมันเป็นนำหยังเนาะครับเนาะ
ลางคนก็น้ำบ่ถึงลางคนก็ฟ้าวใส่ปุ๋ยไวโพดครับ
การ ครับ ไปเลี้ยงเขาเกินไป
เร่งโพด
คือเขา
ย้านแต่บ่งาม
ย้านบ่งาม
ย้านบ่งามก็เร่งปุ๋ย
ครับ
ปุ๋ยลางคนก็ใส่ปุ๋ยเคมี
ครับ
มันก็บ่ค่อยอยากถูกกันปานใดนะครับ
ครับคือจั่งผมนี่ล่ะผู้หนึ่งเอาไปปลูกแล้วตายแล้วตายอีก <laughs> มึงอ้ายเราเฮ็ดโอ้ยได้งามแฮงเป็น ขี้ดินก็บ่เลื่อนกันเด้อครับพี่น้องเป็นดินภาคอีสานเนาะครับเนาะ ดินก้นหนองก้นบ่อ
มันสิมีอีกต้นหนึ่งที่มันบานเต็มต้นแล้วมันสิขึ้นลูกเป็นหาแหน่หลาย
ครับ มีทั้งหมดนี่จักต้นครับอ้ายนี่
ประมาณ40กว่าต้นครับ
40กว่าต้นเนาะ เป็นหมอนทองทั้งเบิดบ่
เป็นหมอนทอง แล้วก็มีก้านยาวต้นหนึ่งมีต้นกิ่งต้นหนึ่งครับ
ครับ นี่เด้อครับเบิ่งระบบน้ำของอ้ายเราครับนี่อ้ายเราจะ เดินมาไว้ มีทุกต้นเนาะครับเนาะ
ครับ
เป็นสปริงเกอร์แบบ
สองหัว
สองหัว งามแฮงเลยครับพี่น้องป๊าดแต่สะอ่อนเนาะครับเนาะ เฮ็ดยากอยู่บ่ครับอ้ายทุเรียนนี่
ผมว่ายากก็ยากแน่อยู่ครับ
แต่ว่าผู้เข้าใจนี่ก็บ่ปานใดเนาะครับเนาะ
ครับถ้าว่าคัน จักวิธีแหน่ก็ก็พอไปได้ครับ
ครับ ช่วงแรกๆนี่มันสิมีอิหยังมารบกวนแน่เนาะอ้ายช่วงเราปลูกใหม่ๆนี่
เป็นแมงมะลิเป็นแมงจีโงน กินใบนะครับ
ครับเพิ่นสิมากัดกินยอดกินใบเพิ่น
มากินใบกินยอดก็ต้องมาไต่ออกนำ
ครับมาไต่เอา
มาไต่เอานำแต่พ่นยานำครับ
ครับ คือช่วงนี้เฮาให้ปุ๋ยสูตรใดหน่อยนี่ช่วงเพิ่นเป็นหมากเป็นหน่วยนี่
ผมก็ให้633ก็มาบวกกับ8
633
24 24ครับ
เอามาก้อยผสมกัน
แม่นครับ
ครับ เป็นยี่ห้อหยังเนาะครับเนาะ
ไอ้เป็นของอินทรีพันธุ์เลยครับอินทรีพันธุ์ 633
เป็นอินทรีย์พันธุ์ เฮาได้ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังลงอีกบ่
บ่ค่อยเลยครับคันสิใส่อีหลีก็ต้องหมัก EM ฆ่าเชื้อก่อนนะครับจั่งสิใส่ได้
เฮาสิมาใส่เลยบ่ได้
มันจะออกเหลืองๆนะผมเคยใส่มาอยู่
โอ้ครับสมมุติว่าเฮาเอาขี้ไก่สอบมาใส่เลยนี่บ่ได้แม่นบ่
ก็บ่ได้ลองเบิ่งครับแต่ว่าก็ย้านมันเป็นเชื้อรานะ
ครับ ย้านมันติดเชื้อราเนาะครับเนาะ
มันบ่กล้าเสี่ยง
ครับเอาปุ๋ยที่เขาผ่านการหมักมาแล้วเนาะ
ครับแต่ว่าขี้งัวนี่เคยหมักใส่อยู่ครับเทื่อหนึ่งสองเทื่อจั่งซี้นะ
ครับ
มีต้นเดียว
พื้นที่ประมาณจักไร่อ้ายนี่
ก็สิราวๆ2ไร่นี่นะครับ
ปลูกทุเรียน 2ไร่
ครับ ตอนนี้แปลงนี้6ไร่ผมเฮ็ดนาอยู่4ไร่
ปลูก ปลูกแถวคูไปจังซี่เด้อครับพี่น้อง นี่ครับเบิ่งพื้นที่รอบข้างนะครับพี่น้อง เป็นหน้าเด้อครับพี่น้อง เป็นหน้า ระบบน้ำในเฮาแล่นแต่เริ่มปลูกเล่นบ่ครับอ้าย
ตะกี้นั่น แล่นอยู่ครับแต่ว่ามันเป็น นิ้วหนึ่งผมรู้แต่ว่าเพิ่มเป็น2นิ้วเพราะว่า น้ำตะกี้มันบ่พอนะครับ
ครับ
น้ำบ่พอมันอยากสลัดหน่วยถิ่มผมก็ได้เพิ่มมาเป็น2นิ้ว
เฮาต้องแล่นใส่
ตะกี้ลองผิดลองถูกกันเพราะว่าย้านมันตายนะก็ได้เฮ็ดระบบน้ำนิ้วหนึ่ง
ครับ
หวานจ้ามันได้ผลก็ได้เพิ่มมาเป็น2นิ้ว
อ๋อครับ ช่วงเพิ่นเป็นดอกนี่มีแมงหยังมากวนบ่หน่อย
ก็ บ่ปานใดครับก็พออยู่อยู่
บ่ปานใด คือบ่ค่อยได้ฉีดสารเคมีปานใดเนาะครับเนาะ
ฉีดก็เดือนละ2เทื่อก็ป้องกันไว้นะครับ
ช่วงเป็นดอก ครับเฮาก็เซฟๆไว้
แม่น ถ้าใจมันเข้าเลยบัดมันรักษายาก
ครับ
เราก็ต้องฉีดป้องกัน ครับเพราะมันเป็นหางแหย่หลาย
นี่บ่ครับเขาเอิ้นหางแหย่ อ๋อ
เพิ่นจับก่อนหมู่
ครับ นี่เด้อครับลักษณะหางแหย่ อันนี้เริ่มเห็นเป็นรูปทรงหน่วยแม่นบ่ครับไอ้นี่
แม่นๆครับกำลังขึ้นลูก
วันนี้พวงหนึ่งเฮาสิไว้จักหน่วยบัด
พวงละหน่วย2หน่วยนะครับ
เอาไว้ประมาณนี้เนาะ
ครับ
เอาไว้เบิดบ่ได้
ครับงานนี้ก็ได้ก็สิได้2หน่วยจั่งซี้นะ
ครับ
สิเอา2หน่วย จั่งค่อยคัดถิ้มทีหลัง
เฮาจั่งค่อยมาคัดว่าลูกใดสมบูรณ์บ่สมบูรณ์บ่ครับไอ้
คันมันหลายมันก็สลัดถิ้มของมันเองนำเราก็จั่งค่อยแต่งอีกนะครับ
อ๋อ ครับ ไล่เกินไปนี่เพิ่นก็สลัดทิ้งนำ
แม่น มันก็สลัดถิ้มมันก็สิเหลือซุมเป็นขึ้นสีเขียวนี่ก็ถือว่าสิเริ่มจับนะครับ
ครับอ๋อลักษณะเขียวๆจังซี่ เริ่มจับ
เริ่มจับ
บัดนี้วิธีเฮาเด็ดเฮาตัดเอาเลยบ่หรือเด็ด
ก็อันเทื่อก็ใส่ คีม มันหนีบออกครับ พวกกรรไกรแต่งกิ่งไม้
นี่ ครับ คือตัวนี้เพิ่นเริ่มสลัดไปแน่นบ่ครับเนี่ย
แม่นๆครับ
อ๋อ
มันสิตอนนี้ซึมๆสิมันสิเริ่มจับนี่สิออกสีเขียว
อ๋อครับ
มันสิผิดสีกันนะครับ
งามแฮงอีหลีเด้อครับพี่น้อง ลักษณะดินก็โอ้ หลายคนก็คิดว่าน่าจะปลูกบ่ได้เนาะครับเนาะ
ครับ
อ้ายมาปลูกที่แรกนี่มีผู้มาว่าอยู่ครับเนาะ
โอ้ยก็ว่าคือกันนะครับ มันก็ว่าสิได้กินบ่ปลูกทุเรียนบ้านเฮาเพิ่นว่า
เพิ่นว่ามันสิได้กินบ่เนาะเตี้ย
ครับ
ปลูกเสียเงินถิ่มซื่อๆแล้วเนาะสิว่าเนาะ
เพิ่นก็สิว่าเพิ่นขี่กายไปมาก็นั่งปลูกอยู่นี่เพิ่นก็กายไปว่ามันสิได้กินบ่บ้านเฮาปลูกทุเรียนตัวนั้นมันก็ว่า
ครับ อ้ายนี่ก็เป็นสวนแรกๆเนาะครับแถวนี้เนาะ
ครับ
ที่ทดลองเบิ่ง ลองผิดลองถูก
ลองผิดลองถูกคือกันนะครับ
ครับ บัดนี้ซุมื้อเพิ่นผ่านไปผ่านมาเพิ่นว่าจังไดครับบัด
โอ้เพิ่นได้กินของเพิ่นอีตัวนี่เพิ่นว่า
<laughs> ซุมื้อเพิ่นว่าได้กินอีหลีของเพิ่นเด้อ
ครับ ลางคนสิกินฮอดเปลือกพู้นแหล้ว
หลายคนก็บ่เชื่อเนาะครับเนาะว่าสามารถปลูกได้ในพื้นที่ของเรา
มันบ่มีไผปลูกติครับบ้านเราก็เลยบ่มีไผว่ามันสิปลูกได้นะครับ
ครับ หลายคนก็คิดว่ามัน เฮ็ดยากมันปลูกบ่ได้คือจัง
ครับ ตัวนี้ทุเรียนสาว
อันนี้อายุจักปีครับต้นนี้
ต้นนี้ต้นประมาณ4ปีครับ
4 ปี
4ปีเป็นทุเรียนสาวครับ
ครับเพิ่นทุเรียนสาว ม่อนสิเอาหน่วยไว้บ่หลายแม่นบ่ครับนี่
แม่นๆครับ เดี๋ยว สองสามหน่วย นี่นะครับก็ได้
2-3หน่วย เอาไว้เกินนั้นบ่ได้แม่นบ่ครับอ้าย
ย้านต้นเพิ่นโทรมนะครับย้านน้ำเลี้ยงเพิ่นบ่ทันถึงมันต้นบ่ทันใหญ่
ย้านเพิ่นเลี้ยงบ่ถึง แล้วหญ้าเฮามีวิธีเอาจั่งใดอ้ายสวนคือเปลี่ยนคักแท้
แต่กี้ผมตัดเอา
ตัดเอา
ตัดมันขึ้นไวใส่ปุ๋ยไปแล้วตัดอาทิตย์ละเทื่อตัดมันบ่ทนผมก็ใส่ยาฆ่าหญ้า
แต่ว่าบ่มีผลกระทบกับต้นทุเรียนบ่ครับ
ครับว่าแต่บ่ให้ถูกใบ
ว่าแต่บ่ถึกใบทุเรียน
ครับ
แต่ว่าเฮาไปได้บ่ได้แม่นบ่
ก็ได้ลางเทื่อก็ถูกท่อนะครับเนาะตัดจั่งซี้ลางเทื่อก็ถูกท่อบ่ทนก็ติดต่อใหม่
ครับ
จะได้ ลองฉีดยาฆ่าหญ้าเบิ่ง
ครับ
ก็ถือว่าไข้ก็ได้ฉีดมาเลยบัดนี้มันก็เริ่มฉีดปีนี้ล่ะครับมันก็ทดลองปีนี้ล่ะปีนี้ก็ตัดเอาเบิด
ครับ
ต้นนี้บ่ทันเอา
ตัวนี้บ่ทันเอาลูกบ่ครับเนี่ย
ผมว่า แม่นครับ เอาหมู่มันก่อน2-3ต้นเนี่ยเพราะย้านบ่หามันตายมาก็พอได้เหลือเพิ่นไว้นำแหน่ว่าซั่นดอก
ครับ
ต้นนี้ก้านยาวครับ
ตัวนี้ก้านยาว เฮาเบิ่งจังไดเนาะครับว่าเป็นก้านยาวกับหมอนทองมันต่างกันจังได
จังว่าคือกันครับแต่ว่า
ลักษณะใบมันต่างกันบ่
ผมซื้อมาเขาก็ติดก้านยาวไว้เนาะแล้วต้นนี้เขาแถมให้ผม
ครับ
ซื้อหมอนทองมาเพิ่นได้แถมก้านยาวให้ต้นหนึง
ครับ
กับหมูเส้นกิ่งต้นหนึง
โมซานคิง
ผมก็เลยมาลองปลูกคู่กันไว้นี่ จำง่ายๆเนี่ยผมว่า
ครับ เป็นที่เป็นก้านยาวเด้อครับพี่น้องแต่ว่าดอกเพิ่นใหญ่เนาะอาคาใบเนาะ
แม่นดอกสิบ่คือกันกับไอ้
โอ้
หมอนทอง
ดอกสิใหญ่กว่าหมอนทอง ก้านสิโซ่งยาวครับ จังซื่อ
ดอกปุ่มๆ
ครับ ขุดคลองนี่เบิดหลายปานใดหน่อยนี่
เบิด13,000ครับให้เพิ่นมาเฮ็ดให้
มัน 13,000เนาะครับเนาะ ประมาณ2ไร่ แล้วก็ลงทุนต้นพันธุ์นี่หลายปานใดหน่อย
เบี้ยละ300ครับ300แน่
ต้นละ 300
250 แน่นะครับ ตัวนี้เป็นหมูเส้นกิ่ง
ครับ
ดอกสีเขียวเข้มบ่คือหมอนทองนะครับ
โมชานคิง โอ้ลักษณะดอกมันจะต่างกันเด้อครับพี่น้อง ลักษณะดอกสิบ่คือกันเนาะแต่ละสายพันธุ์ แต่ว่าก็สามารถปลูกได้ทุกสายพันธุ์เนาะอ้ายเนาะ
ครับปลูกได้ทุกสายพันธุ์ครับ
อยู่ที่เฮาดูแลเฮาเข้าใจ ถ้าพี่น้องเฮาอยากได้หรือ อยากสั่งจองจังซี่สั่งจองทางใดหน่อย
ก็ ตั้งโทรศัพท์ก็ได้ครับหรือจะเข้ามาเบิ่งเองก็ได้นะครับ
เขามาเบิ่งอยู่สวนนี่ก็ได้หรือเบอร์โทรศัพท์อ้ายเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ
ฝากเบอร์นะครับอ้ายเนี่ย
ไอ้091
091
473
473
5646
5646เนาะครับเนาะ
ครับ
ผู้ใดอยากเข้ามาชมมาหรือมา สั่งจองแต่เนิ่นๆบ่ครับอ้ายเริ่มติดหมากนี่ก็สั่งจองได้เห็นบ่
ต้องให้ เห็นหมากเห็นหน่วยมันก่อนครับ
ครับ
จังสิเริ่มให้จองสิได้ก็หน่วยละโล2โลก่อนนะครับ
หน่วยละโล2โลถึงจะเริ่มจองได้
ครับ ให้มั่นใจก่อน
ครับมั่นใจว่าติด
ให้ใจว่าติดก่อน
ทางเทียจองไว้แล้วก็ย่านบ่ติดเนาะครับเนาะ
ย่านมันบ่ติดครับก็ประมาณครึ่งโลจังซี้
ครับ ครับคลิปนี้ก็หวังว่าสิเป็นความรู้กับพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกทุเรียนบ่น้อยก็หลายเด้อครับพี่น้อง คลิปนี้ผมบ่าวเฉดครับอ้ายก็ขอลาเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ